โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมนะอยู่ในเกมของ Roblox นะครับเร็วนี้ในแบบของ All Star Defense เช่นเคยนะผมนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะผมเราการ review ตัวละครที่มีชื่อว่า S นะครับผมนะที่ได้จากการสุ่มในตู้พิเศษนะผมนะหรือ Special Summon นั่นเองนะผมนะซึ่งโอกาสออกก็อยู่ที่ 0.5% เหมือนกันนะผมนะโอเคซึ่ง S ในเวอร์ชันนี้นะเป็นตัวที่ตีแอร์ด้วยนะผมนะแล้วก็ speed เริ่มต้นในการโจมตีของ S เนี่ยอยู่ที่ 8 วินะผมนะ damage 2,000นะผมแล้วก็เลือดที่ 45นะผมนะซึ่ง S ในเวอร์ชันร่าง 5 ดาวเนี่ยมันสามารถ EVO เป็นร่าง 6 ดาวได้ด้วยเว้ยทุกคนนี่โดยใช้ S 1 ตัวนะแล้วก็ผลปีศาจจากด่าน Marine HQ บ้างถ้าจะไม่ผิดนะชื่อด่านนะแล้วก็ใช้ตัวจากด่านของ God Enel ในเวอร์2ด้วยนะนี่อย่างละ 2 ตัวนะนะซึ่งก็การ EVO ของมันเนี่ยมันคล้ายกับอาคาอินุ 6 ดาวเหมือนกันนะครับผมนะซึ่งก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าไอตัว S ในเวอร์ชันนี้จะโหดสักแค่ไหนแล้วนะแล้วก็จะเท่หรือเปล่าแล้วนะโอเคก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะโอเคไปดูกันเลยผมไป
Later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมนะครับผม S ราคาวางเริ่มต้นอยู่ที่ 500นะผมนะซึ่งก็ไม่ได้แพงนะ เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะผม แล้วก็ S นี่ก็จะเป็นตัวที่ตีติดไฟด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะผมนะโอเคเราไปดูเริ่มต้นของ S แล้วกันเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ยังวะเอายัง โอเค S D A นะผมแล้วก็ตีทรงเป็นกรวยด้วยนะ นี่เป็นกรวยค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ว่า basic ดีวะไม่อันนี้ดูทรงกว้างดีนะผมนะ โอเคดูซิว่า S เราจะตีแบบไหน โอ้ใช้หอกไฟเลยเหรอ เฮ้ยถามว่าเจ๋งไหมก็เจ๋งอยู่นะ ตี8 วิด้วยนะ โอเคต่อไปอัพขั้นแรกนะผมนะ 2,000 นะครับผม โจมตี S ก็จะเพิ่ม damage นะรู้สึก โอเค ยังเหมือนเดิมนะต่อไปขั้น2 3,500 การโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะ ระยะก็เหมือนเดิมนะผมว้าว เฮ้ยเจ๋งดีว่ะต่อไปขั้นที่3นะผม 4,000 S นี่ก็ใช้ได้นะเนี่ยตีติดไฟโหดอยู่เหมือนกันนะ โอเคต่อไปปรับ spawn ไป ปุ๊บรอมันเดินเร็วนิดนึง ต่อไปขั้นที่4ครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่ 10,000 นะครับผม ตอนนี้วงก็จะตีเป็นทรงวงกลมแล้วนะ ว้าว นี่เปล่าว่าจะฆ่าจักรพรรดิเพลิง ตีเท่าไหร่ damage เท่าไหร่ 76,000ตีติดไฟด้วยนะอย่าลืม เพราะอย่าลืมว่าผมตั้งไว้ที่100,000นะเลือดมันเนี่ยแต่ว่ามันตีแบบว่าตายเกินไปอีก โอเคเดี๋ยวตั้งไว้ที่ 500,000 ต่อนะ step ต่อไป โอเค step ต่อไป 500,000 จะเปลี่ยนขั้นสุดท้ายในการอัปเกรดของ S นะ 15,000 ครับผม ซึ่งเลเวล1ดีขนาดนี้ผมว่าก็โหดนะเลเวล1เนี่ย ถ้าใครสนใจผมว่าก็เอาไปเล่นได้เหมือนกันนะเนี่ยถึงแม้จะตีช้านิดนึงนะ ไม่ต้องถือว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่ตีนี่เอาอยู่แน่นอนนะผม โอ้จักรพรรดิเพลิง โอเคอย่างเท่นะครับผมนะ ตายปะทีนี้เรามาดู stat แบบใช้เออร์วิน4ตัวต่อนะผม ชิคชิค ซึ่ง S นี่ก็วางได้เกิน 8 ตัวด้วยนะ เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลย ใครที่เป็นคอ One Piece แล้วก็เป็นแฟนของ S นี่บอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้นะผมนะ S เป็นตัวที่ค่อนข้างค่อนไปทางเก่งนะ โอเค ตอนนี้ damage จาก buff ก็อยู่ที่ 360,000นะ นี่แค่เลเวล1นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะ แล้วก็ออฟนี่ผมก็ไม่ได้ใส่ไว้ด้วยนะ ทั้งเออร์วินทั้งS นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมนะ ก็โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม